ถวิลแสงบำรุง อายุ 66 ปี อยู่ที่อ้อมน้อย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ฟังวิทยุฟังโหเป็นหลายเดือนน่ะเกี่ยวกับกระดูกพรุน แล้วก็ความดัน นอนไม่หลับ คือพอรู้สึกเครียดเนี่ย ก็จะนอนไม่ค่อยหลับไอ้เรื่องนอนไม่หลับนี่เป็นนานแล้ว คุณหมอก็บอกว่าเป็นกระดูกพรุน แล้วก็ความดันนิดหน่อย แต่นอนไม่หลับ คุณหมอก็ให้ยามา แล้วก็อายุมากด้วย ตอนแรกมันจะแบบว่าปวด นอนก็ปวดอะไรอย่างเงี้ย หัวเข่า ช่วงหัวเข่าเนี่ยเรื่องว่าโหก็ ทนไม่ไหวอะ่ะ <laughs> ต้องเอายากินอะ่ะ ทานไอ้น้ำมันรำข้าวก่อน วันละ2 เม็ดก่อนนอน พอมาได้เห็นไอ้ที่เขาโฆษณาไอ้เรื่องอะน้ำมัน คอล่าก็เลย ซื้อมาลองกินอีกก็รู้สึกว่าดี ตอนแรกก็2แล้วพอดีขึ้นก็เม็ดเดียว ทุกวันนี้ก็อย่างละเม็ด ก็มันไม่ปวดแล้ว เดินได้คล่อง ก็มันก็ไปช่วยเราได้เยอะ เหมือนผิวพรรณเราก็ มีคนทักอะ่ะ มีนะ เพื่อนเพื่อนลูกสาวอะ่ะ เขาบอกทำไมแม่ไม่ค่อยแก่ แม่เขาทำไมแก่ ก็เลยบอกอันเนี้ยกินยานี่สิ น้ำมันรำข้าวเนี่ย มีประโยชน์หลายอย่าง ปีฝ่าๆแล้ว ก็ประทับใจที่ว่ามันหายปวด เราก็ไปเที่ยวไปไหนได้ ก็แบบถ้าเราพอมีเงินนะ เราก็ สมควรจะซื้อทาน แต่ถ้าเรามีเงิน เราสุขภาพไม่ดีเนี่ย ก็ไม่มีประโยชน์ เงินก็ไม่มีความหมาย อยากมีสุขภาพดีเหมือนคุณป้า ก็ลองมาทานนะคะ